สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรอยู่ที่หมู่บ้านฟ้าหยาดชุมชนยนต์วิถีคนทำอะไรเข้าต่อครับ
ชุมชนที่น่าประทับใจ เตรียมพบกับชุมชนคุณธรรมบ้านฟ้าหยาดชุมชนคนทำมาลัยข้าวตอกที่อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร
บ้านฟ้าหยาดเป็นชุมชนที่ถือว่าเก่าแก่นะครับก็เป็นชุมชนลาวอีสาน
ครับ ครับ
และก็เป็นชุมชนที่ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์
แล้วทำไมต้องเป็นข้าวครับทำไมต้องเป็นข้าวเอามาร้อยเป็นมาลัยครับ
การที่ใช้ข้าวเพราะว่าเราถือว่าข้าวนี่เป็นสิ่งที่เราทานอยู่ทุกวันไอ้ข้าวนี่ถ้านำมาคั่วแล้วมันจะขาวขาวเป็นเหมือนเปรียบถึงความบริสุทธิ์มาร้อยเป็นมาลัยเป็นเส้นเป็นอะไรไปจนถึงปัจจุบันมาเป็นมาลัยข้าวตอกที่อลังการยิ่งใหญ่ถ่ายทอดจากภูมิปัญญาของชาวบ้านสู่สายตานักท่องเที่ยวทุกท่านครับ
ครับ
อยู่ที่บ้านฟ้าหยาดนะครับเราก็มีทั้งโฮมสเตย์ทั้งโฮมลอดนะครับแล้วก็มีรีสอร์ทที่พักนะครับอยู่ตรงที่ถ่ายทำตรงนี้เราก็มีโฮมลอด
ครับ
ที่เป็นที่พักด้วยแล้วก็มีร้านกาแฟ ร้านอาหารมาพักผ่อนมากินอาหารได้อยู่ตรงนี้ครบทุกอย่าง แล้วก็อาหารที่ขึ้นชื่อนะครับก็จะเป็นมีอีกหนึ่งอย่างที่ต้องทานถ้าท่านไม่ทานถือว่ามาไม่ถึงก็คือปัวกบยัดไส้หนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นที่ใกล้สูญหายเราก็ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งของจังหวัด
ครับ ครับ โอ้
ครับตรงนี้ต้องได้มาชิมนะครับ
ครับ แล้ววันงานเนี่ยครับเขาจัดประมาณช่วงเดือนไหนครับอาจารย์
สำหรับงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกนะครับเราจะจัดขึ้นช่วงวันมาฆบูชาคือก่อนวันมาฆบูชา1วันนะครับแล้วก็มีพิธีการอัญเชิญถ้วยพระราชทานพร้อมด้วยนะครับซึ่งเราได้พระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพพระราชสุดานะครับท่านได้เมตตาพระราชทานถ้วยพระราชทานให้
ครับ ครับ
มีพิธีเปิดแสงสีเสียงสื่อผสมนะครับซึ่งจัดทำทุกปีนะครับแล้วก็วันต่อมาก็ตั้งโชว์ไว้ให้ผู้ชมได้ชม
ครับ ครับ
ท่านสามารถเที่ยวชมได้นะครับในช่วงก่อนวันมาฆบูชาเขาเรียกว่ามาฆบูชา อารยธรรมอีสาน
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับสวยๆอย่างนี้ครับจากร้านกกกระเบาคาเฟ่ใช่ไหมครับอาจารย์ครับสุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณท่านทรงสิทธิ์โภชนชัยที่ได้มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ